บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดมีบัตรเก่าผ่าน หก ข้อนี้ครบ ได้เงิน ห้าพันห้าร้อย บาทแบบคนนี้ ดูก่อนพลาดเงิน สำหรับใครที่มีบัตรใบเก่านะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรใบเก่าคือบัตรสวัสดิการจริงๆเลยนะครับ ถ้าเป็นบัตรใบใหม่เนี่ยคือใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ บัตรใบเก่าคือใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์นะครับ ใครที่มีบัตรเก่าครับ ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณมีคุณผ่าน หก ข้อนี้ตามคลิปนี้นะครับ คุณจะได้เงิน ห้าพันห้าร้อย บาทแบบคนนี้นะครับ สำหรับ ตรงนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้อยู่นะครับ ในส่วนของตั้งแต่ตอนช่วงที่คนที่มีบัตรเก่านะครับ แล้วได้บัตรใบใหม่เนี่ย หรือไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในคอมเมนต์นะครับ ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้ว ถ้าคุณที่ติดตามกันจะเข้าใจนะครับ แต่สำหรับคนที่มาดูใหม่เนี่ยก็ มี พี่ท่านหนึ่งนะครับ เขาได้เงินจากการทำตามที่ผมบอกตรงนี้เนี่ย ห้าพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ ซึ่งตัวคุณอาจจะได้เหมือนกันก็เป็นไปได้ แต่ผมต้องบอก นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้ไม่เท่ากัน บางคนอาจจะได้มากกว่านี้ หรือบางคนอาจจะได้น้อยกว่านี้นะครับ เรามาดูกัน อันดับแรกครับ เราจะมาดูกันก่อนว่าผ่าน หก ข้อนี้ครบนะครับ คุณ เอาให้ครบก่อนนะ หก ข้อนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าคุณจะ ได้เงินอย่างไรวันไหนแบบไหนนะครับ โอเค โอเค เรามาเริ่มกันนะครับ ในข้อที่หนึ่ง ข้อหนึ่งเนี่ยคุณต้องได้เคยได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรเก่า บัตรเดิมนะครับ บัตรเก่าบัตรเดิมเนี่ยคือใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์ คุณจะต้องเป็นกลุ่มที่เคยมีบัตรใบเก่านะครับ หากคุณเป็นกลุ่มที่ได้บัตรใหม่อย่างเดียว บัตรใบเก่าไม่ได้ ตรงนี้ไม่จัดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ที่ได้เงินตรงส่วนนี้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือให้สำหรับคนที่เคยได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการและบัตรเก่าบัตรเดิมเท่านั้นนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ต่อมาในส่วนของข้อที่สองครับ ข้อที่สองครับ คือจะต้องมีเงินค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรเก่าบัตรเดิม โดยคุณต้องตรวจสอบเงินที่ค้างอยู่ในบัตรนะ แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ย ณวันที่ผมทำคลิปนี้การตรวจสอบเงินที่ค้างไม่สามารถเช็คได้แล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าบัตรใบเก่าได้ปิดการใช้งานไปแล้ว แต่เงินที่คงค้างอยู่เนี่ยของคุณนะครับ ไม่ว่า คุณจะมีเท่าไหร่ จะสามารถโอนให้กับคุณได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือ ห้าพันห้าร้อย ที่เขาได้คือเงินที่ค้างอยู่ในบัตรใบเก่านั่นเองนะครับ ดังนั้นหากคุณมีเงินค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณนะครับ คุณจะได้เงิน ซึ่งแต่ละคนจะไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ นี่คือในส่วนข้อที่สอง แต่ถ้าคุณตรวจสอบไม่ได้ หน้าที่คือเดี๋ยวดูให้ครบทั้งหกข้อนะครับ ตามนี้นะ แล้วคุณจะได้รู้เลยว่า คุณจะทำอย่างไรให้คุณได้นั่นเองนะครับ โอเค นี่คือข้อที่สอง มีเงินค้าง นะ อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่า ข้อที่สามครับ คุณต้องอยู่ในกลุ่มที่ได้ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าและบัตรใหม่ หากคุณได้บัตรเก่าแต่ไม่ได้บัตรใหม่ไม่ได้ หรือหากคุณได้บัตร ใหม่แต่ไม่ได้บัตรเก่าก็ไม่ได้เหมือนกันต้องได้ทั้งบัตรใบเก่าและบัตรใบใหม่ปัจจุบัน บัตรใบเก่าก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการใช้สิทธิ์บัตรใบใหม่ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ คุณต้องได้ทั้งคู่ได้บัตรเก่าได้บัตรใหม่นั่นเองนะครับเพียงคุณได้ตรงนี้คุณก็จะผ่านข้อที่สามเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือในส่วนข้อที่สามครับ ต่อมาในส่วนของข้อที่สี่ครับคุณจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมรับเงินตรงนี้สำคัญมากๆนะครับหากคุณทุกอย่างทำขั้นตอนมาหมดแล้วแต่คุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเงินจะไม่สามารถโอนให้คุณได้ดังนั้น การผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนสำคัญมากการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนคือการเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนของคุณเป็น เลขบัญชีธนาคารนะครับเวลาภาครัฐโอนเงินให้คุณจะโอนผ่านช่องทางนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็จะเข้าสู่บัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์เช่นคุณเอาบัญชีกรุงไทยไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะครับเวลาเขากรอกบัตรประชาชนของคุณเลขบัตรประชาชนคุณเนี่ยภาครัฐเนี่ยก็จะขึ้นบัญชีเวลาโอนก็จะเข้าบัญชีกรุงไทยของคุณอันนั้นนั่นเองนะครับงั้นนี่คือข้อที่สี่ ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนสำเร็จเรียบร้อยเพื่อเตรียม รับเงินข้อที่สี่ครับ ต่อไปข้อที่ห้าบัญชีธนาคารที่คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ยมีการเปิดใช้งานอยู่เป็นปัจจุบันนะครับ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีคนพลาดกันค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจาก บัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ย เป็นบัญชีที่เรียกได้ว่ามีการปิด ใช้งานไปแล้วหรือพูดอีกมุมหนึ่งก็คือมีการเลิกใช้งานบัญชีไปเป็นที่เรียบร้อยถ้าหากคุณเลิกใช้งานบัญชีของคุณนะครับแล้วดันไปเลิกบัญชีที่ คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเอาไว้เนี่ย คือแบบเผลอเผลอเลยบางทีลืมอย่างเงี้ยครับหรือว่าบางทีอาจจะ พลาดหรืออาจจะไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นนะครับทำให้บัญชีของคุณเนี่ยโดนปิดใช้งาน ถ้าเป็นอย่างนั้นครับเงินก็จะไม่สามารถโอนให้คุณได้คุณจะต้องไปทำการแก้ไข ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนใหม่นะครับเพื่อแล้วก็เอาบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนั้นเก็บไว้กับตัวให้ดีนะครับแล้วก็ ห้ามไม่หายแล้วก็ห้ามไม่โดนปิดอีกนั่นเองนี่คือข้อที่ห้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันครับแล้วก็ข้อที่ หกข้อที่หกคือจะต้องติดตามและเช็ควันโอนเงินเข้าตลอดนะครับถ้าเคยได้เงินแล้วจะได้ครั้งเดียว ตรงนี้ในกรณีอย่างเช่นพี่ที่ได้ ห้าพันห้าร้อย เนี่ยเขาก็จะได้ครั้งเดียวนะครับ คุณอาจจะได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้เพราะว่ามันเป็นเงินค้างที่อยู่ในบัตรใบเก่านะครับถามว่าทำไมบัตรใบเก่ามันผ่านมาตั้งนานแล้วทำไมเงินตรงนี้ยังโอนอยู่ ก็เพราะว่ามันมีคนที่เงินค้างอยู่จริงๆนะครับแล้วรัฐเนี่ยยังไม่ได้คือการกำหนดวันเนี่ยเขามีกำหนดเป็นช่วงๆกำหนดพอถึงวันพอคุณไม่ผ่านตามเกณฑ์ตรงนี้เงินคุณก็ไม่ได้ในรอบนั้น ดังนั้นเนี่ย ผมบอกเอาไว้เลยว่าคุณทำให้ครบหกข้อนี้เอาไว้ไม่เสียหายนะครับอาจจะวันดีคืนดีเนี่ยอาจจะมีเงินเข้าในบัญชีแบบคุณงงๆว่าเฮ้ยอยู่ๆเงินมันเข้ามาได้ไงพันหนึ่งสองพันสามพันสี่พันห้าพันห้าหรืออาจจะมากกว่านี้เป็นหมื่นหรืออาจจะ แปดพัน หรืออาจจะเป็นหลักร้อยหลักสิบ คือมันก็เป็นเงินนะครับคุณทำเอาไว้คุณดูไหนๆคุณใช้เวลาในการดูคลิปนี้แล้วเข้าใจแล้วเคลียร์แล้วแนะนำว่าให้ทำให้ครบถ้าคุณรู้จักใครนะครับคนที่รู้จักแนะนำว่าให้เขาทำให้ครบทั้งหกข้อนี้เอาไว้เลยนะ เพื่อเป็นการเตรียมการเพื่อให้เงินเข้าได้หากคุณไม่ได้ทำมันจะพลาดโอกาสเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย พอรัฐเขากำหนดวันว่าจะมีการโอนเงินที่สำหรับคนที่มีบัตรเก่าและบัตรใหม่แล้วเงินที่ค้างอยู่ในบัตร จะกำหนดวันนี้วันนู้นนะครับแต่คุณไม่ได้ทำหรือไม่ได้เตรียมไม่ได้หรือบางทีเนี่ยติดงานยุ่งไม่ได้ติดตามข่าวอะไรอาจจะพลาดเงินตรงนี้ได้นะเนี่ย ตรงนี้คือสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากกับทุกท่านเอาไว้ ทำให้ครบครับแล้วคุณจะได้เงินซึ่งต้องอย่างที่ผมบอกแต่ละคนจะได้ไม่เท่ากันแต่มีพี่ท่านนี้ก็คือได้ ห้าพันห้าร้อย เลยนั่นเองครับ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกครั้งว่าผ่านหกข้อนี้นะครับได้เงิน ห้าพันห้าร้อย เหมือนพี่คนนี้นะครับอาจจะได้น้อยกว่าหรือมากกว่าแล้วแต่เงินค้างที่อยู่ในบัตรครับข้อที่หนึ่งครับคุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าบัตรเดิมเพราะว่าเงินมันค้างอยู่ในบัตรเก่าเงินค้างที่นี้หลายท่านสงสัยว่าเป็นเงินอะไรนะครับก็เป็นอาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟที่คุณจ่ายล่วงหน้าเพราะว่าในบัตรใบเก่าเป็นระบบแบบนั้นนะครับจ่ายล่วงหน้า แล้วก็จะมีการโอนทบยอดให้หรือเป็นเงินพิเศษอื่นๆนะครับที่เขาให้เพิ่มกำลังซื้อหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่เพิ่มกำลังซื้อส่วนใหญ่เขาก็จะตัดเป็นในเดือนนั้นแต่มันจะมีโครงการอื่นที่ให้แล้วสะสมได้ซึ่งเงินเหล่านั้นแหละพอรวมๆกันแล้วมันก็เยอะเพราะว่าหลายท่าน ไม่เคยกดออกมาเลยอะครับมันก็เลยมีเยอะ ข้อที่สองครับคุณต้องมีเงินค้างอยู่ในบัตรใบเก่า ข้อที่สามครับคุณต้องอยู่มีทั้งบัตรเก่าและบัตรใหม่ นะครับข้อสี่ผูกข้อมูลบัตรประชาชนสำเร็จเรียบร้อย ย้ำว่าผูกข้อมูลบัตรประชาชนนะไม่ได้ผูกข้อมูลเบอร์มือถือข้อห้าครับบัญชีธนาคารที่ผูกข้อมูลบัตรประชาชนเนี่ยเปิดใช้งานอยู่เพื่อพร้อมรับเงิน ข้อหกครับติดตามและเช็ควันโอนเงินอยู่ตลอดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่า ให้คุณทำให้ครบทั้งห้าข้อนะครับแล้วหกข้อด้วยแหละทำทั้งหมดทุกข้อนะครับ แล้วคุณจะได้เงินอย่างแน่นอนหากคุณมีเงินค้างอยู่ในบัตรครับนี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ